ส่วนเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับผู้ใช้โทรศัพท์มือถือในระบบเติมเงินนะคะซึ่งก็ยังมีความสับสนเกี่ยวกับเรื่องของวันหมดอายุในการเติมเงินสำหรับโทรศัพท์มือถือแบบพรีเพดค่ะวันนี้เรามีข้อสรุปจากมติการประชุมของกทคเกี่ยวกับวันหมดอายุบัตรเติมเงิน ดังนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าข้อ สิบเอ็ด ของประกาศกทชเรื่องมาตรฐานของสัญญาให้บริการโทรคมนาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทุกค่ายมือถือจะไม่สามารถกำหนดวันหมดอายุของการเติมเงินได้นะคะแต่ว่าในข้อ สิบเอ็ด นี้ก็ได้กำหนดข้อยกเว้นเอาไว้ค่ะโดยผู้ประกอบการสามารถยื่นคำขอต่อกสทชได้ซึ่งต่อมาค่ายมือถือก็มีคำขอภายใต้ข้อยกเว้นของกฎหมายดังกล่าวให้เหตุผลว่าการทำให้โทรศัพท์เติมเงินไม่มีวันหมดอายุเลยนั้นหากโทรศัพท์หมายเลขนั้นๆไม่มีการใช้งานและถูกทิ้งอยู่เฉยๆผู้ให้บริการก็จำเป็นจะต้องจ่ายค่ารักษาเบอร์ให้กับกสทช.ต่อไปอยู่ดี และจากข้อมูลก็พบนะคะว่าเลขหมายที่จัดสรร หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านเลขหมายกลับมีผู้ใช้งานจริงเพียง แปดสิบสาม ล้านเลขหมายซึ่งเลขหมายจำนวนมากที่ไม่ได้ถูกใช้งานก็น่าจะถูกนำกลับคืนมาเข้าสู่ระบบเพื่อจะได้นำไปจัดสรรใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะจนกระทั่งนำมาสู่มติกทค กรณีเกี่ยวกับการกำหนดระยะเวลาการใช้ให้บริการของบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบพรีเพดหรือว่าแบบเติมเงินเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะสรุปใจความสำคัญได้ว่าการเติมเงินสำหรับโทรศัพท์พรีเพดทุกมูลค่าจะต้องได้วันไม่น้อยกว่า สามสิบ วันโดยการเติมเงินทุกครั้งให้นับระยะเวลาการใช้งานที่ได้รับรวมกับระยะเวลาที่คงเหลืออยู่ค่ะโดยระยะเวลาการสะสมวันสูงสุดอย่างน้อย สามร้อยหกสิบห้า วันซึ่งก็เท่ากับว่าจะไม่มีเงื่อนไขเติมเงินน้อยได้วันน้อยดังแต่ก่อนนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเติมเงินเท่าไหร่ก็จะต้องใช้ได้อย่างน้อย สามสิบ วันนั่นเองซึ่งผู้ประกอบการบางรายอาจกำหนดจำนวนวันมากกว่านี้ก็ได้และเมื่อเติมเงินเข้าไปแล้วยอดเงินที่ยังคงค้างอยู่ก็จะไม่หายไปแต่จะถูกนำมารวมกับยอดเงินใหม่ที่เติมเข้าไปด้วยเช่นกันค่ะและก็จะต้องใช้มตินี้กับทุกค่ายมือถือนะคะและจากการสอบถามประธานกทค พันเอกดรเศรษฐพงษ์มลิสุวรรณล่าสุดนะคะก็พบว่าบริษัท True Move จำกัดได้ดำเนินการตามที่แจ้งไว้แล้วจึงทำให้เสียค่าปรับวันละ หนึ่งแสน บาทนับจากวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนกระทั่งถึงวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาเท่านั้นส่วนค่ายอื่นๆยังพบว่ายังไม่สามารถดำเนินการตามมติกทคดังกล่าวนี้ได้ค่ะการปรับวันละ หนึ่งแสน บาทนับตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จึงยังไม่หยุดและจะสะสมนับรวมต่อไปนะคะ ส่วนในเรื่องของค่าโทรนาทีละ เก้าสิบเก้า สตางค์และการบังคับให้ใช้เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักในการลงทะเบียนการใช้ซิมพรีเพดหรือว่าซิมเติมเงินนั้นยังคงอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาค่ะซึ่งถ้าหากมีมติใดๆออกมาและแต่ละค่ายไม่สามารถปฏิบัติตามมติที่ออกมาได้ก็จะมีการปรับเพิ่มเติมจากกรณีวันหมดอายุระบบเติมเงินอีกด้วยนะคะและสำหรับประชาชนท่านใดค่ะที่พบเห็นค่ายมือถือยังเติมเงินแล้วได้วันน้อยกว่า สามสิบ วันนะคะก็สามารถแจ้งไปได้ที่หมายเลข หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ call center สำนักงานกทชกสทช ค่ะ มาติดตามประเด็นข่าวอื่นๆที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้กันค่ะ